แขนของมนุษย์ปกติมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะฮะน้องๆ <laughs> คือออกกำลังกายจนแขนบูดขนาดนี้เลยไอ้เชี่ยปัญญาอ่อน โอ้โห ถ้าผมแปลผิดแปลถูกผมก็ขออภัยด้วยนะพอดีว่าผมไม่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะแต่ก็จะพยายามนะครับโอเคนะครับ โอ้โห ว้าว ฮัลโหล สวัสดีครับเอ่อคือ ทำไม ถึงมีอะไรงอกออกมาด้วยนะฮะ เอ๋ยขอถามหน่อยก็แล้วกันนะ รูปร่างของฉันน่ะเหรอ มันคือแขนของฉันน่ะ มันก็ดูเหมือนแขนของมนุษย์ปกติดีนะ แขนของมนุษย์ปกติมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะฮะน้องๆ <laughs> แล้วไหนขอดูเลข ไอ ดี หน่อยนะขอดูเลข ไอ ดี หน่อย ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี last name อ่ะฮะอยู่ที่ชั้นศูนย์หนึ่งศูนย์สี่คือเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อยู่ที่ชั้นศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ อ่าฮะ ไอ ดี number หกเก้าห้าหนึ่งสี่ หกเก้าห้าหนึ่งสี่ด้านในนี้ล่ะ หกเก้าห้าหนึ่งสี่แม่เลขตรงซะด้วยนะเพื่อนๆแล้ววันหมดอายุก็ยังไม่หมดอายุนะ ก็คือไอ้เชี่ยแม่งมึงอย่างไงมึงก็เป็นตัวปลอมเว้ยแต่ว่าผมขอลองโทรหามันสักหน่อยนะว่าเขาจะพูดว่าอะไรนะหกเก้าเก้าหก หกเก้าเก้าหก อ่าไม่มีใครรับสายนะถ้าไม่มีใครรับสายนี่ก็แสดงว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องนะเพื่อนๆแต่ว่าไอ้เชี่ยนี่แม่งโอ้โหสัตว์แม่งมึงมาสักขนาดนี้ไอ้เหี้ย ตัวอันตราย หนึ่งสอง มาเร็วครับบริษัทกำจัด doppelganger แขนของฉันเหรอ เอ่อมันเป็นเอ่อ ฉันออกกำลังกายหนักไปนะเมื่อวานเนี้ย มันเลยเป็นแบบนี้นะนะ <laughs> ใช่เออ คือออกกำลังกายจนแขนบูดขนาดนี้เลยไอ้เชี่ยปัญญาอ่อนกูไม่เชื่อหรอก สาม สาม โอ้นี่เราเจอ doppelganger ดีถึงสองตัวพร้อมกันเลยเหรอถือว่าดี โอเคครับทำงานต่อได้โอเคครับขอบคุณครับ โอ้โหเฮ้ย Good afternoon อ่าฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชายเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับเลข ไอ ดี number แปดแปดสี่ห้าอันนี้ยังไม่หมดอายุแปดแปดสี่ห้าอยู่ที่ห้องศูนย์หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สามแปดแปดสี่ห้าครบ โอเค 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 มีจมูกที่ยาว มีมีจมูกที่ยาวนะครับ โอเคนะ ตรงนะ แล้วก็สวมใส่หมวกที่หัว อ่าฮะ เขาเขาสวมใส่หมวกนะ แล้วก็มีหนวด แล้วก็มีตาที่เล็ก โอเค ทุกอย่างตรงนะครับ ผมว่าคนนี้นี่น่าจะ น่าจะอันนี้นะ ไอ ดี ตรงนะ หน้าตาก็ตรง หน้าตาตรงหรือเปล่าวะ ตรงสิ ทุกอย่างตรงหมดเลย เฮ้ย ตาของเขาเป็นสีอะไรอะ เฮียตา ตามึงเป็นสีอะไรเนี่ย เออ ก็ตรงนะ ก็ตรงนะ ก็ตรงหรือเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่มีขีดตรงเนี้ย มันนับไหมอ่ะ ไอ้ขีดขีดตรงเนี้ย คือในนี้เนี่ยมันไม่มีที่ขีดขีดตรงนี้นะเพื่อนๆ แต่เราไม่รู้ว่า เฮ้ย เดี๋ยว ชิบหายละไอสัตว์ ที่แม่งยาก ยาก มีไอดีนะ มีหน้าที่ตรงหรือเปล่าวะ แต่ลองลองดูหน้าไม่ตรงนี้เหี้ยมันจะพูดว่าอะไรวะ What's wrong with my โอ้โห มันบอกว่าให้เอารูปเทียบกับอันนี้นะ แต่มันก็ตรงจริงๆอ่ะ อืม ไอดีก็ตรงอ่ะ วันนี้ก็ไม่หมดอายุ เฮ้ย มันหมดอายุหรือเปล่าวะ ดูสิ หนึ่งเก้าหกแปด ยังไม่หมดอายุนะ แอสกัส แอสกัส อ่า ชื่อไม่ตรงนะเพื่อนๆ โอ้โห ชิบหายแม่งถือว่ายากเอาเรื่องเลยนะ เกมเชี่ยนี่แม่ง สาม สาม หนึ่ง สอง โอ้ย เกมแม่งค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ คือเราต้องดูทั้งชื่อ ดูทั้งอะไรนี่ แม่ง ไอ้เหี้ยอันตรายจริงๆ โอ้โห ไอ้เหี้ย สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย อื้อหือ อย่างนี้กูต้องถามก่อนเลย ไอ้เชี่ยแม่ง ลูกตามึงเป็นเหี้ยอะไร ฮะ หน้าของฉันเหรอ ก็มันก็ปกติดีนี่ ก็มันก็ดูเหมือนมนุษย์นี่ <laughs> ไอ้เหี้ย แต่เลข ไอ ดี ดีผมว่าเลข ไอ ดี ตรงอยู่แล้วนะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีหมดอายุนะ แต่ว่ามันมี request เข้ามาในวันนี้หรือเปล่า today list แต่คือแบบมึงแม่งไม่เนียนว่ะไอ้เชี่ย จัดการเลย สาม สาม โอ้โห อะไรเนี่ย พีช พีช หืม สวัสดีครับ คุณผู้ชาย โอ้โห พีช ชอบกินพีชเหรอ อ่าฮะ พีช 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 ไอ้เหี้ย โอ้โห my name Peach last name Peach apartment Peach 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 what the fuck bro today list ก็มีนะในวันนี้ ไอ้เหี้ยไหนกูลองถามเลยดิ ไอ้ดิ ไอ้เหี้ยหน้ามึงเป็นควยอะไร พีช พี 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 ไอ้เหี้ย คือมึงชัดเจนขนาดนี้แล้ว อืม แต่เขาก็ดูปกติดีนะ ใช่ไหม ปกติก็เหี้ยละ มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไปเลยเหี้ยแม่งไม่เนียนไอ้น้อง ไปซะ คือเราจะไม่ได้เจอคนปกติเลยนะเพื่อนๆ กดรับตนุนโอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชาย ไหนขอดูหน่อย อ่าฮะ เลข ไอ ดี เก้าหกแปดสี่ อ่าฮะ คุณโรแมน ซึ่งใน Today List วันนี้เขาไม่มีนะครับ แต่เราจะลองถามสักหน่อยนะว่าทำไมถึงไม่มี Today List ทำไมถึงไม่มี ใน Today List หรอ เพราะว่าฉันมีเหตุด่วนในที่ทำงานน่ะ โอเค อันนี้มี ใบหน้าที่ตรง ไอ ดี ตรงนะครับ ฉันตอบคำถามคุณไปแล้ว โอเค เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองโทรไปหาเขาสักหน่อยนะ สวัสดีครับ นี่ลอยส์ พูด เอ่อ ฮะ เขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน เขากลับมาแล้วเหรอ ซิกกี้นี่น่าจะเป็นน้องชายเขาหรือเปล่า หรือว่าอะไร แต่ผมว่าน่าจะใช่นะ อันนี้นี่น่าจะใช่แหละ ไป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 คุณผู้ชาย ไปไปไป เฮ้ย ลืมล็อก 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 อ่า สวัสดีครับ คุณผู้ชาย เก้าสามสองสอง มีเช็คใน Today List อ่าฮะ เลข ไอ ดี number เก้าสามสองศูนย์สอง ศูนย์สอง เก้าสามสองสอง อ่าโนดอ่าฮะ ตรง มี big very bro ก็คือ มีคิ้วที่หนา อ่าฮะ ทุกอย่างตรงไปหมดเลยนะเฮียแม่งค่อนข้างที่จะยากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองโทรไปหาเขาสักหน่อยนะว่าจะมีคนรับหรือเปล่า ห้าหนึ่งสองสาม Hello Sun we speak วันนี้น่าจะเป็นภรรยาเขานะ He not at home โอเค อ่าฮะ ทุกอย่างตรงไปหมดเลยนะ ตรงตรงตรง So is everything is order Can you open the door for me โอเคคุณสามารถเฮ้ยแต่ว่า ตรงนั่นแหละนะ ไปเลยครับ คุณผู้ชาย อ๋อ ครั้งนี้คือมาตรงแล้วนะ คือคนก่อนหน้านี้นี่อะไรก็ไม่รู้นะ คือแบบมันมีแค่ขีดขีดตรงนี้ก็ ก็ ก็ไม่ใช่อีกแล้วนะครับ โหค่อนข้างที่จะยากเลยนะเนี่ย หาหนึ่งเก้าแปดแปดสี่ห้า ฮะแปดแปดสี่ห้าอยู่ชั้น หนึ่งศูนย์เหรอ ฮะ อะไร อยู่ F หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม อะไร มึงมาจากไหนไอ้เหี้ยหนึ่งศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ศูนย์สามโอ้โหชัดเจนเลยนะแต่ว่าผมขอลองถามหน่อยนะว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าใบหน้าก็เหมือนดูนะ เออวันนี้ก็มีเข้านะแต่ว่า ไอ้เชี่ยกูมึงไม่ใช่ไอ้สัตว์โทรเลย สาม สาม หนึ่งสองคือเลขชั้นมันผิดไง มันได้มีนะชั้นสิบอะไอ้สัตว์ อ่าสวัสดีครับคุณผู้หญิง ฮัลโหล โอ้โหชัดเจนเลยไอ้เชี่ยแม่งเขาจะมีไฝที่ ที่ข้างล่างนะไม่ใช่เอ้ยก็ถูกแล้วนี่หว่าอ่าฮะชื่อตรง มอออนไลน์เช็คอ่าฮะมีไฝที่ทางขวา มีจมูกที่เล็ก แล้วก็มีรูปร่างผอมลองอ่าฮะมีคู่แฝด อืมทุกอย่างตรงไปหมดเลยนะ คิ้วล่ะเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวผมลงผมลืมดูที่คิ้วคิ้วก็ตรงนะ เออ คือทุกๆอย่างนี้ตรงหมดเลยนะครับไหนเราจะลองโทรไปหาเขาสักหน่อยนะ อืม หกเก้าเก้าหก อ่าฮะไม่ติด ผมว่าน่าจะใช่นะเขาอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้น่าจะมีสองคนนะเขามีคู่แฝดนะครับ ผมว่าคนนี้น่าจะใช่นะ ตรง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  เยี่ยมโอเคไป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 ไม่ต้องพูดมากไอ้สัตว์ เอ้า พี่ชาย อ่าฮะนี่ไงศูนย์หนึ่งมาแล้วเลขบัตร อ่าฮะ อันนี้คือหน้าทุกอย่างตรงหมดเลยนะเพื่อนๆมีจมูกที่ยาวอ่าฮะสวมใส่หมวกแฮสมีหนวด แล้วก็มีตาที่เล็ก อือฮึ อืม อ๋อตาของเขานี่ไม่ใช่เป็นตาสีฟ้านะเอออันนี้เขาเป็นจะเป็นตาดำนะเพื่อนๆอ่าฮะทุกอย่างตรงหมดเลยนี่ ใน Today List อ่าไม่มีใน Today List แฮะ ทำไมถึงไม่มีใน Today List น่ะหรอเพราะว่า มันมีเหตุด่วนที่ฉันต้องรีบออกไปทำงานน่ะ ไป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 อันนี้น่าจะถูกคนแล้วนะผมว่า โอ้โห ไอ้เหี้ย หืม โอ้โห อันนี้นี่ ไอ้เหี้ยน่ากลัว ถามดิ โหพูดไม่รู้เรื่องเลยนะเพื่อนๆไอ้เหี้ย น่าเกลียดน่ากลัว มึงไปเลยไอ้สัสตัวเหี้ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดไอ้เหี้ย สาม สาม หนึ่ง สอง อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชาย สวัสดีครับ อืมรูปร่างหน้าตาถือว่าตรง อืมเดี๋ยวผมจะลองโทรไปหาเขานะ ไม่มีใครรับแฮะ อืม ทุกๆอย่างมันตรงไปหมดเลยนะเพื่อนๆ อืม น่าจะใช่แหละนะ ไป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  ฮะ สวัสดีครับ มันถามว่าความหมายของชีวิต และจักรวาล ทุกๆอย่างคืออะไร เอาชิปกูจะไปรู้ไหมเล่า ฮะ เอ่อ งั้นผมจะตอบว่า โอเค <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชาย Good afternoon นะฮะ ใน Today List วันนี้คุณมีเข้ามานะครับ Hello อันนี้น่าจะเป็นภรรยาเขาพูดนะ อ่าฮะเขาไม่ได้อยู่ในอันนี้ Is he back เขากลับมาแล้วเหรอ อืม ตรงหมดเลยนะอ่ะไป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  อ้าว สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมปล่อยให้คุณผู้หญิงที่มีไฝอยู่ทางขวาเข้าไปแล้วนะ แต่ว่าไฝทางซ้ายนี่เรายังไม่ได้ให้เขาเข้าไป ทุกๆอย่างตรงหมดเลยนะ ผมจะลองโทรไปหาเขา หกเก้าเก้า คือผมปล่อยให้คุณผู้หญิงอีกคนนึงเข้าไปแล้ว ซึ่งถ้าผมโทรไปครั้งนี้เขาจะต้องรับนะ Hello speak My sister is not at home โอเค น่าจะถูกแล้วแหละนะ อืม ทุกๆอย่าง ตรงใช่ไหม มีจะงอยที่หัวนี้หรือเปล่าเนี่ย จะงอยที่ เฮ้ย ผมลืมดูจะงอยที่หัวเลยว่ะ เออ คนก่อนหน้านี้นี่ น่าจะ น่าจะใช่แหละ ไปเลย ไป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  ใช่อยู่แล้ว เชื่อ เชื่อเซนส์ดิ <laughs> หรือเปล่าวะ กูปล่อยให้ doppelganger เข้าไปหรือเปล่าวะ อ้าว สวัสดีครับคุณผู้ชาย Good afternoon Has smart มีหนวด มีจมูกที่ใหญ่ Has a goatee มีเขาแพะ แล้วก็ดูดบุหรี่ Always wear เขาจะใส่หมวกตลอดเวลา โห ตรงเป๊ะ Today list Today list ก็มี ตรงหมดทุกอย่างเลย ตรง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  เฮ้ย เดี๋ยวเราลืมเช็คอันนี้ หนึ่งเก้าห้าแปด หนึ่งเก้าห้าแปด ทุกๆอย่างตรงไปหมดเลยนะ So everything is order เดี๋ยวผมจะขอโทรไปหาเขาสักหน่อยนะ สี่สอง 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 เพื่อความแน่ใจ Hello Steven speak My father is not at home โอเค ผ่านได้ครับ ไปเลยครับคุณผู้ชาย โอ้โห สวัสดีครับผม คุณอยู่ชั้นไหน ทำไมไม่เอาอันนี้มาให้ดูล่ะ เออ um I forget to show my see request here it อ่าฮะ ศูนย์สองศูนย์สี่ Can you open the door ไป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  อืม สวัสดีครับ อืม แต่ทำไมคุณถึงไม่มีใบอันนี้ฮะ I'm sorry ใช่ forget to show my โอเคครับ โชว์ให้ผมดูหน่อย อือหือศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง อ่าฮะ มีจมูกที่ใหญ่ มี very long fact มีหน้าที่ยาว สองหกหกแปด Hello Robot Security P Man speak. My brother is not at home. อ๋อเป็นพี่ชายเขา น่าจะใช่แหละ ทุกอย่างมันตรงไปหมดเลยอะ เปล่าวะ Switching in order. Can you open the door for me? อืมมันตรงหมดเลยนะเพื่อนๆไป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  อืมฮัลโหล สวัสดีครับ อือฮึ ขอตัวนี้นะครับ เอ่อ forget to show my เลย กระดาษรายงาน ศูนย์สามศูนย์สองเหรอ ไอ ดี number ตรง long nose มีจมูกที่ยาว thin chin ชาย ตาดูเหนื่อย ผมสั้น แล้วก็ใส่หมวกใช่ไหม wear a hat ใส่สวมใส่หมวก สี่หนึ่งสองสอง ผมจะลองโทรไปสักหน่อยนะ อ่า ไม่มีคนรับเลย ก็แสดงว่าน่าจะเป็นเขานี่แหละนะ อืม เกมไม่ค่อนข้างที่จะบ้าเกมอะ ไอดีตรง มี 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 perfect ไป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  โอ้โห <laughs> สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้หญิง ทำไมใบหน้าคุณเป็นอย่างนี้หรอครับ ขอถามหน่อย รูปลักษณ์ของฉันเหรอ แก้มของฉันนั่นเหรอ เพราะว่าฉันมีสิวน่ะ โอ้โห อืม ไอเชี่ย น่าเกลียดน่ากลัวไปเถอะไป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  อ้าวสวัสดีครับ อืม อืมมีผมที่ยาว มี small มีจมูกที่เล็ก she hat อ่ะฮะ มีกระที่หน้า แล้วก็ อืมฮึ เออมันตรงหมดเลยอะ เดี๋ยวผมจะขอลองโทรหาเขาสักหน่อยนะเมื่อกี้นี้ Hello Doctor Arfston speak อ่ะฮะ อ่ะฮะ Is he back? Is he back? ผมว่าน่าจะใช่นะ ทุกๆอย่างมัน ตรงไปหมดเลยอะ น่าจะใช่แหละ ถูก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 ไป อุ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย กูปล่อยใครเข้ามาเนี่ย เฮ้ย doppelganger แปด ไม่ได้คิวริก doppelganger อยู่เอ้า ผมปล่อยให้ doppelganger แม่งไปหนึ่งตัวเหรอวะ กูปล่อยใครวะ คือผมปล่อยให้ doppelganger ไปหนึ่งตัว คือมันตัวไหนวะที่ผมปล่อยไปอ่ะ ผมจับได้แต่ doppelganger แปดตัวเลยนะ แล้วมันก็ไม่ได้ไปฆ่าใครด้วย แต่คือปล่อยให้ใครไปวะไอ้เชี่ย <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะต้องพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะผมว่าคลิปนี้นี่มันน่าจะยาวละ ถ้าน้องๆรู้นี่ว่าพี่ปล่อยตัวไหนเข้ามานี่ก็ฝากบอกพี่ด้วยนะ พี่ไม่รู้จริงๆนะ โอเคนะครับ คลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรละไปละจ้า บ๊ายบาย